สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังเช่นเคยครับ หนังญี่ปุ่นที่ช่วงนี้ ห่างหายไปนานในที่สุดก็ได้ ดูสักทีนะครับกับหนังเรียกน้ำตาที่ ตอนจบ มีความรู้สึกระหว่างเฉยๆและชอบมากๆปะปนกันไป กับ Phase of the Moon เกิดกี่ครั้งก็ยังเป็นเธอ เป็นหนังที่มีโครงสร้างหนัง ค่อนข้างที่จะผสมปะปนกัน พร้อมกับยัดเยียดแนวคิดความเชื่อที่ทำให้เซลล์สมอง 84,000 เซลล์ของผู้นำประเทศเราระเบิดเอาได้ เป็น2ชั่วโมงที่ผสม ได้ นะ ดีมากๆ <laughs> ดีจริงๆนะครับดีจริงที่ขำนี่คือดีจริงๆ นะครับที่ผมขำนี่ไม่ได้ขำอะไรนะครับขำ 84,000 เซลล์เฉยๆ <laughs> นะคือ เป็นการผสมกันที่ค่อนข้างที่จะกลมกล่อมและดีกันดีเลยทีเดียวแหละ นะ แต่เป็น2ชั่วโมงที่สัมผัสได้ถึงความกล้าเล่นกล้าเสี่ยงมากๆแล้วเขาทำออกมาได้ดีซะด้วยนะทั้งที่มีความกล้าเล่นกล้าเสี่ยงแต่ดันทำออกมาได้ดีเลย ถือว่าที่ลงความเสี่ยงไปเนี่ยค่อนข้างคุ้มเลยครับทุกอย่างที่เขาทำออกมา ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจต่อผมเอามากๆถึงบรรยากาศและโทนหนังรวมๆจะดูเป็นหนังสูตรสำเร็จก็ตาม เนื่องจากในช่วงเปิดเรื่องเนี่ยผมสัมผัสได้ถึงความจำเจจน ทำให้ผมคนนี้เนี่ยเบื่อนะครับกันเลยทีเดียว แต่พอผ่านไปสัก 6-7 นาทีหนังจะเริ่มเล่าให้ พยายามแมสกับคนดูภายใต้ความเหลือเชื่อของเรื่องเล่าญี่ปุ่นที่ ว่าเด็กจะนั่งก้อนเมฆและเลือกแม่ผู้ให้กำเนิด รวมถึงคนที่มีสิ่งค้างคาอันแรงกล้า ความทรงจำจากอดีตชาติจะยังคง ตามมาเพื่อให้บรรลุในชาตินี้ ถึงจะดูแฟนตาซีไปสักหน่อยนะครับแต่เขาก็เล่าออกมาได้โรแมนติกพร้อมด้วยเรื่องราวสุดแสนเจ็บปวดถึงฉากหลังที่มีความต่างกัน ในด้านของยุคสมัยจะดูแล้วมัน ทันสมัยเกินไปเกินกว่าจะเป็นยุค 90 80 ก็เถอะครับเพราะว่าผมสัมผัสเสน่ห์ของยุค 90 และ 80 ช่วงปลายไม่ได้เลย ทั้งที่มันเป็น เส้นเรื่องที่โดดเด่นมาก ของหนังและเป็นซีนหลัก ที่ควรสัมผัสได้ถึงความแตกต่างทางยุคสมัยแท้ๆแต่ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากอาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนบางคน คนบางกลุ่มที่อาจจะสับสนกับฉาก location ที่ในเนื้อหามันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงตาม กาลเวลาซะบ้าง ในตอนเล่าเรื่อง แต่มันกลับไม่เปลี่ยนไง ส่วนบทหนังครับผมพูดไปแล้วว่าเขากล้ามากกับการเล่นในด้านความเชื่อส่วนบุคคลแต่เขาทำได้ครับ แถมทำมาได้ดูโรแมนติกด้วยถือว่าบทค่อนข้างเป็นตัวแบก ของตัวหนังเอาเรื่องเลยนะโดยเฉพาะการเก็บรายละเอียด dialogue และก็บทครับทำออกมาได้น่าพอใจแถมยังเป็นตัวช่วยประคองในด้านงานสร้างไว้อีกนะครับถึงจะมีช่องโหว่ในบทของหนังหลายจุด แล้วก็ดูรสชาติจืดๆแล้วก็ยังมีส่วนที่ตังหงิด นะตะขวงใจอยู่ แต่ก็เป็นส่วนที่ช่วยให้หนังนั้นสามารถเดินต่อไปได้นะครับเพราะว่ามันมีไอเดียที่ค่อนข้างที่จะท้าทายแล้วก็คอนเซปต์ตามสไตล์หนังญี่ปุ่นนั่นแหละครับ ถึงมันจะดู save ตัวเองไปสักหน่อยและก็ทำให้ความท้าทายมันดูครึ่งๆกลางๆไม่สุดสักเท่าไหร่ รสชาติเลยมีความจืด แต่ยังดีครับที่หาทางจบได้แบบดีอ่ะยังหาทางจบได้แบบดีการจบแบบนี้ถือว่าจบได้ดีเลยทีเดียวถึงผมจะคุ้นเคยกับหนังที่เล่นกับการกลับชาติมาเกิดเพื่อพบเธอ แล้วก็เถอะแต่ญี่ปุ่นนะครับเขาจะลงลึก เขาจะพิเศษตรงที่เขาจะลงลึกรายละเอียดของอารมณ์ตัวละครจนมันเป็นการสื่อออกมาได้ดีและดูชัดเจน และทำให้ค่อนข้างอิน กับตัวละคร มากกว่าหนังเรื่องอื่นนะครับเพราะญี่ปุ่นนั้นเขาจะเป็นประเภทที่แบบเน้นอารมณ์ตัวละครมากนะครับเขาเป็นคนที่แบบเก็บราย หนังญี่ปุ่นเนี่ยจะเก็บรายละเอียด เชิงลึกเยอะนะครับแล้วก็เพิ่มมิติเชิงซ้อนให้กับตัวละครค่อนข้างที่จะเก่งเลยแต่เราจะอินไม่ได้นะครับถ้าเราจะแบบถ้าตัวหนังเนี่ยมันจะขาดนักแสดงไปอ่ะคือเราจะไม่อินเลยครับเราจะอินไม่ได้เลยถ้าขาดนักแสดงผู้ถ่ายทอดมิติและเรื่องราวของตัวละครนะครับผ่านอารมณ์ท่วงท่าการแสดงที่บอกตรงๆเลยว่าแสดงโคตรดี ใส่ inner จนอินมากจริงๆครับทุกคนสวมบทบาทและทำหน้าที่ร้อยเรียงเรื่องราวของตัวละครเหล่านั้น ได้ดีแบบดีมากจริงๆจนพูดเลยว่าเฮ้ย แสดงแบบนี้เอารางวัลไปเลยครับออสการ์เอาไปเลย เอาไปเลยครับนักแสดง คุณโอซึมิโยคุณเอาไปเลย โอ้โหดีมากทำไมผมถึงจำชื่อคุณโอซึมิโยได้ครับเพราะว่าตอนจบเนี่ยเพลงมันเพราะไงแล้วผมก็นั่งฟังเพลงต่อนะครับแล้วมันจะมีเครดิตขึ้น นะ คนที่แสดงเป็นคนนี้ชื่อโอซึมิโยโอเคจำได้แล้วชื่อโอซึมิโยเรียบร้อย คนนี้เลยครับ ต้องคนนี้เลยเอาไปเลยครับรางวัลเขาใส่อารมณ์สุดจริงๆรางวัลสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมเอาไปเลยครับ แถมเป็นตัวละครที่เป็นตัวแทนของคนดูที่มีความคิดเดียวกับ เขา คือความสับสนกับเรื่องราวและเหตุการณ์ครับจนเขาสามารถถ่ายทอดซีนอารมณ์ของตัวละครที่เขาแสดงออกมาได้ดีถึงอารมณ์สุดๆจริงๆตัวละคร ตัวนี้ตอนที่เขาร้องไห้เนี่ยผมนี่แม่งเข้าใจความรู้สึกเขาเลยครับที่ต้องสูญเสียคนสำคัญอย่างกระทันหันจริงๆและต้องใช้ชีวิตอยู่กับความจริงที่เหมือนจะหลอกตัวเองในช่วงท้ายส่วนนักแสดงคนอื่นๆครับก็ถ่ายทอดและดึงมิติ character ของตัวละครออกมาได้ดีมากจริงๆ ถึงบางคนจะ airtime มันจะหายไปเยอะหน่อยนะครับแต่บอกตามตรงนี่ถือว่าเขาเกลี่ยบทได้ดีแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างลงตัวแหละแต่ก็ มันก็ถือว่า airtime น้อยไปอยู่ดีครับแต่ก็ถือว่า ยังถือว่าดีอ่ะหนังยังถือว่าเป็นหนังที่ดีครับได้ดีเพราะนักแสดงครับ เช่นเคยดีเพราะนักแสดงแล้วก็ดีด้านอื่นๆด้วยแหละด้านอื่นมันก็พอใช้ได้ครับแต่ว่านักแสดง ดีครับดีแบบดีเลยดียิ่งกว่าองค์ประกอบอื่นๆอีกครับ8 เต็ม 10เอาไปเลย และผมก็ได้แง่คิดนะครับบางอย่างด้านการใช้ชีวิตแล้วก็ความรักมาเหมือนกันอย่างที่ที่ไม่ใช่ของเรา นะครับก็จงอย่าฝืนอยู่ครับ และเราจงปล่อยเขาไปเพราะว่านี่อาจจะไม่ใช่ที่ที่เขา อยู่แล้วมีความสุขเช่นกัน ถ้าเขาอยู่กับใครแล้วมีความสุขมากกว่านะครับ เราก็จงปล่อยเขาไปครับ อย่ารั้งเขาไว้เลยครับมันจะเป็นความเจ็บปวดของเราทั้งคู่ นะใน The Fabelmans ก็มีครับThe Fabelmans ที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อวันอาทิตย์นะลงคลิปไป ก็มีแง่คิดแบบนี้เหมือนกันเกี่ยวกับครอบครัวแบบนี้เนี่ยแหละเกี่ยวกับความรักแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับหนังเรื่องนี้ก็มีเหมือนกันมีแบบเดียวกันนะก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะไม่ว่าจะเสียงหมาเห่าหมาหอนเสียง ถุงเสียงอะไรก็ตามแต่นะครับเพราะว่าผมกำลัง อยู่ใกล้ๆถุงพอดีกำลังหาอะไรกินนะแล้วมือไปโดนนะก็ขออภัยไว้ด้วยนะก็เสียงหมาเห่าก็อยู่ๆมันก็หอนนะช่างหัวมัน นะก็ถ้าผมพูดติดขัดหรือผมพูดไม่ค่อยจะชัดหรืออะไรก็ตามแต่ขออภัยไว้ด้วยหรือวกไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาขออภัยไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปถัดๆไป Adios.